น้ำแข็งอะไร ยิ่งใช้ยิ่งลดต้นทุนร้านอาหารร้านกาแฟได้ ดีจัง มาดูกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลย วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับจะเป็นตัวเขาเรียกว่าน้ำแข็งปลอมนะครับ น้ำแข็งปลอมสำหรับการจัดตกแต่งนะครับ เป็น prop เป็น mock up มานะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็ที่ผมใช้แล้วก็นำไปถ่ายเมนูสำหรับเครื่องดื่มตามร้านอาหารร้านกาแฟต่างๆ หรือว่าโรงแรมต่างๆนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ถ้าเปิดร้านเราถ่ายเมนูเครื่องดื่มบ่อยๆเนี่ยควรซื้อติดไว้นะครับ จะช่วยลดต้นทุนในการถ่ายเครื่องดื่มได้มากเลยครับ เราบางครั้งเราสร้างสรรค์เมนูเครื่องดื่มใหม่ๆ มีโปรโมชั่นใหม่ๆ เราทำออกมาทำทีหลายสิบแก้ว หรือว่าหลายแก้ว ก็ต้องใช้น้ำแข็งค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวก็ละลาย เดี๋ยวก็ถ่ายไม่ทัน จัดไม่สวย แต่พอมาใช้เป็นน้ำแข็งแห้งเนี่ย น้ำแข็งปลอมแบบนี้จะง่ายสะดวกมาก หาซื้อก็หาได้ทั่วไปนะครับ ตามพวก Lazada Shopee เว็บช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ราคาก็ไม่เท่ากันนะครับ ต้องลองเพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ ว่าเจ้าไหนเป็นยังไง แต่ถ้าสวนจตุจักรเปิดเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนไปซื้อที่สวนจตุจักรนะครับ ค่อนข้างจะราคาถูก แล้วก็ได้จำนวนเยอะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพผลงานต่างๆที่ทำไว้จากตัวน้ำแข็งปลอมเนี่ยนะครับ สามารถช่วยเราได้นะครับ ร้านอาหารต่างๆ ร้านกาแฟต่างๆ ลองซื้อแล้วก็นำไปใช้ดูนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับผม ก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ แล้วก็สามารถช่วยลดต้นทุนร้านอาหารร้านกาแฟท่านได้ ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับ ผมจะนำสาระความรู้ดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ